สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Better Me และนี่คือพื้นที่เล็กๆ ที่จะช่วยให้คุณ grow a better you เติบโตเป็นตัวเองที่ดีกว่าในทุกๆวันค่ะ เคยไหมคะ วันที่ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่า เรายังไม่เก่งพอ ยังไปไม่ถึงไหน ยังไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ควรจะเป็น เปิดโซเชียลขึ้นมา เห็นคนอื่นก้าวหน้า เห็นใครบางคนประสบความสำเร็จ มีชีวิตที่ดูพร้อม มีคำชม มีตำแหน่งหน้าที่ มีเงิน มีความมั่นคง แล้วเราก็เผลอถามตัวเองเบาๆว่า แล้วฉันล่ะกำลังทำอะไรอยู่ ความเงียบในใจตอนนั้น มันไม่ใช่ความสงบ แต่มันคือเสียงของความไม่มั่นใจ ที่ค่อยๆบอกเราว่า เรายังไม่ดีพอ เรายังไม่มีคุณค่าเท่าคนอื่น หลายคนเติบโตมาพร้อมกับความเชื่อที่ฝังลึกมากว่า เราจะมีคุณค่าก็ต่อเมื่อเราประสบความสำเร็จ ถ้ายังไม่สำเร็จ แปลว่าเรายังไม่คู่ควร ยังไม่ควรภูมิใจ ยังไม่ควรรักตัวเองมากนัก และนั่นคือเหตุผลที่ แม้ในวันที่เราพยายามเต็มที่แล้ว เรากลับยังรู้สึกว่าตัวเองไม่พอ คลิปนี้ไม่ได้จะบอกคุณว่าไม่ต้องพยายามหรือไม่ต้องเติบโต แต่คลิปนี้อยากชวนคุณหยุดพักความคิดที่กำลังทำร้ายตัวเอง แล้วถามกลับไปว่าทำไมคุณค่าของเราต้องผูกไว้กับความสำเร็จเพียงอย่างเดียว ความสำเร็จเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แต่ปัญหาคือเรามักใช้มันเป็นเครื่องตัดสินคุณค่าของตัวเอง วันที่สำเร็จเรารู้สึกมีค่า วันที่ล้มเหลว เรารู้สึกไร้ค่า ทั้งที่ในความจริง คุณค่าไม่ได้หายไปไหนเลย มันแค่ถูกความคาดหวังกลบเสียงไว้เท่านั้นเอง คุณอาจกำลังอยู่ในช่วงที่ยังไม่เห็นผลลัพธ์ ยังไม่เห็นความก้าวหน้า ยังไม่เห็นแสงสว่างปลายทาง แต่การที่คุณยังลุกขึ้นมาใช้ชีวิต ยังพยายาม ยังไม่ยอมแพ้ นั่นไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะคะ โลกอาจไม่ให้รางวัลกับความพยายามในทันที แต่ความพยายามนั้นกำลังหล่อหลอมคุณให้เป็นคนที่แข็งแรงขึ้น ลึกขึ้น และเข้าใจชีวิตมากขึ้นค่ะ หลายคนมองย้อนกลับไปในวันที่ตัวเองสำเร็จ แล้วพูดว่า วันที่ฉันยังไม่เก่งนี่แหละ คือวันที่ฉันเติบโตมากที่สุด แต่ในวันที่ยังไม่ถึงจุดนั้น เรากลับโหดร้ายกับตัวเองเหลือเกิน เราดูถูกตัวเอง เรากดคุณค่าของตัวเอง เพียงเพราะผลลัพธ์ยังไม่ออกมา ทั้งที่ความจริงคือ คุณยังเป็นคนเดิม คนที่มีหัวใจ มีความฝัน มีความตั้งใจ และมีศักยภาพ คุณไม่ได้ไร้ค่า แค่คุณยังอยู่ระหว่างทาง และระหว่างทางไม่ใช่พื้นที่ของความล้มเหลว แต่มันคือพื้นที่ของการเรียนรู้ค่ะ
คลิปนี้ไม่ได้มาเพื่อทำให้คุณรู้สึกดีชั่วคราว แต่เพื่อเตือนคุณว่า คุณไม่จำเป็นต้องรอให้ประสบความสำเร็จ ถึงจะอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกมีคุณค่า ถ้าวันนี้คุณยังไปไม่ถึงไหน ขอให้คุณรู้ไว้ว่า คุณไม่ได้ช้า และคุณไม่ได้ด้อย คุณแค่กำลังเติบโตในจังหวะของตัวเองค่ะ และในคลิปนี้เราจะค่อยๆ พูดถึงความจริงบางอย่าง ที่อาจไม่ค่อยมีใครบอกคุณ ความจริงที่ว่า คุณมีคุณค่า แม้ในวันที่โลกยังไม่ปรบมือให้คุณ 1. ความสำเร็จคือผลลัพธ์ ไม่ใช่ตัวตน สิ่งหนึ่งที่ทำให้คนจำนวนมากทุกข์ใจ คือการเอาผลลัพธ์ในชีวิตมาเท่ากับคุณค่าของตัวเอง ได้เงินเท่ากับมีค่า มีตำแหน่งเท่ากับมีค่า ประสบความสำเร็จเท่ากับมีค่า แล้ววันที่ยังไม่ถึงจุดนั้นล่ะ เรากลับรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควร ไม่ควรภูมิใจ ไม่ควรได้รับการยอมรับ แต่ความจริงคือ ผลลัพธ์เป็นแค่ช่วงเวลา ไม่ใช่ตัวตนของคุณค่ะ คุณค่าของคุณไม่ควรถูกตัดสินจากกราฟชีวิตขึ้นลงแค่นั้น แต่ควรดูจากความพยายาม ความทุ่มเท ทำเต็มที่ต่างหาก 2. วันที่ยังไม่สำเร็จคือวันที่คุณกำลังสร้างราก ต้นไม้ไม่ได้สูงขึ้นในวันที่เราเห็น แต่มันใช้เวลานานมากในการหยั่งรากลงใต้ดิน ชีวิตคนก็เหมือนกันค่ะ วันที่ยังไม่มีใครเห็น วันที่ยังไม่มีใครชื่นชม วันที่ยังไม่มีอะไรเป็นรูปธรรม นั่นไม่ใช่วันที่สูญเปล่า แต่มันคือวันที่คุณกำลังสร้างฐานชีวิต ถ้าคุณตัดสินคุณค่าของตัวเองจากวันที่ยังไม่ออกดอก คุณอาจทำลายต้นไม้ ก่อนที่มันจะมีโอกาสเติบโตจริง ๆ ก็ได้นะคะ 3. อย่าเอาจุดเริ่มต้นของเราไปเทียบกับจุดพีคของคนอื่น หนึ่งในกับดักที่โหดร้ายที่สุด คือการเอาชีวิตของตัวเองไปเทียบกับชีวิตที่คนอื่นเลือกที่จะเอามาโชว์ เรามองเห็นความสำเร็จของเขา แต่เราไม่เห็นความล้มเหลว ความท้อ ความเจ็บปวดที่เขาเคยผ่าน แล้วเราก็หันกลับมาดูตัวเอง พร้อมคำตัดสินที่รุนแรงว่าทำไมฉันยังไปไม่ถึงไหน ความจริงคือ คุณอาจจะไม่ได้ด้อยกว่าคนอื่น คุณแค่อยู่คนละช่วงของเส้นทางกับคนอื่นเฉยๆค่ะ 4. การยังไม่สำเร็จไม่ได้แปลว่าคุณล้มเหลว สังคมสอนให้เรากลัวคำว่าล้มเหลว จนเราหลงลืมไปว่า ความล้มเหลวคือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ คุณไม่อาจเติบโตโดยไม่เคยพลาด และคุณไม่อาจเก่งขึ้น โดยไม่เคยลองผิดลองถูกค่ะ วันที่คุณยังไม่สำเร็จ ไม่ได้บอกว่าคุณไม่เก่ง แต่มันบอกว่าคุณยังอยู่ในกระบวนการ และกระบวนการไม่เคยไร้ค่าเลยค่ะ คุณกำลังเรียนรู้ เติบโต เก็บเกี่ยวประสบการณ์ เพื่อมุ่งหน้าไปสู่ความสำเร็จต่างหากค่ะ 5. คุณค่าของคุณไม่ได้หายไปในวันที่ยังไม่มีใครยอมรับ บางครั้งสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกไร้ค่า ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือการไม่ได้รับการยอมรับ ไม่มีใครชม ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเข้าใจ แต่คุณค่าที่แท้จริง ไม่จำเป็นต้องมีพยาน คุณค่าของคุณยังคงอยู่ แม้ในวันที่โลกเงียบใส่คุณ 6. ถ้าคุณต้องรอให้สำเร็จก่อนถึงจะรักตัวเอง คุณจะไม่มีวันได้รักตัวเองเลย เพราะชีวิตจะมีเป้าหมายใหม่เสมอ วันนี้อยากสำเร็จ พอสำเร็จแล้วก็จะอยากมากกว่านั้น ถ้าคุณผูกการยอมรับตัวเองไว้กับเส้นชัย คุณจะใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกว่า ยังไม่พอตลอดไปค่ะ 7. คุณค่าที่แท้จริง คือการไม่ทิ้งตัวเองระหว่างทาง การลุกขึ้นมาใช้ชีวิตในวันที่ยังไม่เห็นผลลัพธ์ ต้องใช้พลังใจมากกว่าที่คิดค่ะ และถ้าคุณยังอยู่ตรงนี้ ยังพยายาม ยังไม่ยอมแพ้ นั่นคือหลักฐานแล้วว่า คุณเป็นคนที่มีคุณค่า ไม่ใช่เพราะคุณสำเร็จ แต่เพราะคุณไม่ทิ้งตัวเอง วันหนึ่งความสำเร็จจะมา แต่คุณค่าควรอยู่กับคุณตั้งแต่วันนี้ เมื่อวันนั้นมาถึง วันที่คุณประสบความสำเร็จจริง ๆ ขอให้คุณมองย้อนกลับมา แล้วกอดตัวเองในวันนี้ วันที่ยังไม่เก่ง วันที่ยังสับสน วันที่ยังพยายามเงียบๆ เพราะคนคนนี้คือเหตุผลที่ทำให้คุณมาถึงตรงนั้นค่ะ ก่อนที่คลิปนี้จะจบลง อยากให้คุณหยุดอยู่กับตัวเองสักครู่นะคะ ไม่ต้องมองว่าวันนี้คุณไปไกลแค่ไหน ไม่ต้องวัดว่าคุณสำเร็จหรือยัง แต่ขอให้คุณถามตัวเองว่า วันนี้ฉันยังไม่ทิ้งตัวเองใช่ไหม เพราะในวันที่โลกยังไม่เห็น วันที่ไม่มีใครปรบมือ วันที่ความสำเร็จยังไม่มาถึง การที่คุณยังลุกขึ้นมาใช้ชีวิต ยังพยายาม ยังไม่ยอมแพ้ นั่นไม่ใช่เรื่องเล็ก และมันไม่ควรถูกมองข้ามค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์คุณค่าของตัวเองด้วยยอดเงิน ตำแหน่ง หรือคำยอมรับจากใคร คุณค่าของคุณไม่ได้เริ่มต้นในวันที่คุณสำเร็จ แต่มันมีอยู่แล้วตั้งแต่วันที่คุณยังเลือกจะก้าวต่อ ถ้าวันนี้คุณกำลังรู้สึกว่าตัวเองช้า ตัวเองด้อย ตัวเองไม่คู่ควร ขอให้คุณจำไว้ว่า คุณไม่ได้ล้มเหลว คุณแค่กำลังเติบโต และการเติบโตไม่จำเป็นต้องเสียงดัง ไม่จำเป็นต้องมีคนเห็น ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ มันแค่ต้องจริงจังกับตัวเองค่ะ ขอให้คุณหยุดโหดร้ายกับตัวเองสักนิด หยุดตัดสินตัวเองจากเส้นชัยของคนอื่น แล้วเริ่มให้คุณค่ากับการเดินของตัวเอง แม้มันจะช้า แม้มันจะยังไม่ชัด แม้มันจะยังไม่สำเร็จ แต่ถ้ามันคือก้าวของคุณ มันมีค่าเสมอค่ะ ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณหายใจโล่งขึ้น ช่วยให้คุณใจดีกับตัวเองมากขึ้น กดไลค์ให้ตัวเองนะคะ เพราะคุณกำลังพยายามอยู่ และถ้าคุณอยากเติบโต โดยไม่ต้องแลกกับการไม่ภูมิใจในตัวเอง กด subscribe ช่อง Better Me ไว้ค่ะ ที่นี่เราไม่เร่งความสำเร็จ แต่เราเคารพการเติบโตในจังหวะของแต่ละคน Grow a better you เติบโตเป็นตัวเองที่ดีกว่า แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ